จัดส่งทั่วไทยวันนี้นะครับ วันนี้พาน้องไก่ไปเชียงราย กำแพงเพชร สตูล แพร่ และจังหวัดมหาสารคามกับ แปด สายพันธุ์ มีอะไรบ้างไปดูกันครับ สายพันธุ์ที่ หนึ่ง ไก่ไข่โรดไอแลนด์เรด สายพันธุ์ที่ สอง ไก่ไข่โรดไอแลนด์ไวท์ สายพันธุ์ที่ สาม ไก่ไข่บาร์พลีมัทร็อค สายพันธุ์ที่ สี่ ไก่ไข่โคโรเชนชักเชก สายพันธุ์ที่ ห้า ไก่โปแลนด์ สายพันธุ์ที่ หก ไก่ไข่ออสตราลอปสีดำ สายพันธุ์ที่ เจ็ด ไก่ไข่ออสตราลอปสีบลู และสุดท้ายไก่ไข่ออสตราลอปสีสเปซครับ มาดูกล่องแรกกันนะครับ โดยกล่องแรกนะครับจะเป็นไก่ไข่โรดไอแลนด์ไวท์นะครับ หรือเราเรียกว่าไก่โรดขาวนะฮะ สายพันธุ์นี้นะครับเป็นลำตัวสีขาวนะครับ รูปร่างอ้วนกลมนะครับ ที่สำคัญก็คือให้ไข่ไวและดกนะฮะ นี่เป็นไงครับ นิสัยของเขานะครับจะเชื่องเป็นมิตรแล้วก็ไม่ดุร้ายนะครับ เข้ากับคนได้ดีนะครับ ใครเหมาะที่จะเลี้ยงน้องไก่แล้วก็คลุกคลีนะครับ ก็สายพันธุ์นี้เลย โดยน้องไก่นะครับจะลำตัวสีขาวแบบนี้นะฮะ แล้วก็ผลผลิตออกมาจะเป็นไก่ไข่นะครับ ไข่ที่จะมีลักษณะเปลือกสีน้ำตาลแดงเข้มสดนะครับ นี่ น้องน่ารักมากเลยนะครับผม นี่ก็ ใส่ อ่ากล่องนะครับ แล้วก็เจาะช่องบรรยากาศแบบนี้นะครับ แล้วก็รองพื้นด้วยฟางนะฮะ นี่ชุดนี้นะครับจะไปภาคใต้นะครับ ก็คือจังหวัดสตูลนะครับผม โอ้ไม่ฮะ นี่ หนึ่งส่งทั่วประเทศนะครับผมก็จากเหนือไปใต้ก็สามารถเดินทางโดยฝากบริษัทส่งไก่นะครับ นี่พร้อมเดินทางแล้ว ต่อไปนะครับกล่องที่สองนะครับ กล่องที่สองนะครับก็จะเป็น ขนสีน้ำตาลแดงหรือเราเรียกว่าไก่ไข่โรสไอแลนด์เรดนะฮะ นี่ โดยที่มาของว่าโรสไอแลนด์เรดนะครับ เกิดจากเมืองหนึ่งของสหรัฐอเมริกานะครับ ชื่อเมืองว่าโรสไอแลนด์นะครับ โดยสายพันธุ์นี้ครับก็จะเลี้ยงอยู่ตรงประเทศนั้นในเมืองนั้นนะครับ แล้วก็ขนสีน้ำตาลแดง จึงเป็นที่มาคำว่าไก่ไข่โรสไอแลนด์เรดนะครับ นี่ โดยสายพันธุ์นี้นะครับก็จะเป็นไก่ไข่ที่คล้ายกับโรสขาว แต่จะมีโครงสร้างใหญ่กว่านะครับ แล้วให้ไข่ฟองใหญ่นะฮะ จึงเป็นที่นิยมเอารส แดงกับรสขาวผสมกันนะครับ เพื่อให้ไข่ฟองใหญ่แล้วก็ให้ไข่ไวนะครับ นี่ เจาะช่องอากาศแบบนี้เลยนะครับ น้องไก่แข็งแรงมากนะครับ โดยชุดนี้นะครับจะเป็นผู้สองเมียสี่นะฮะ เป็นไงครับ น้องไก่น่ารักมากเลยนะครับ โดยชุดสายพันธุ์นี้จะไม่ดุร้ายนะครับ มาดูกล่องต่อไปนะครับ ผมก็จะเป็นไก่ตระกูลออสตราลอปนะครับ ซึ่งออสตราลอปนะครับจะมีสามสีด้วยกันนะครับ นั่นก็คือสีบลูนะครับผม สีสเปรดแล้วก็สีดำล้วนนะครับ นี่ ซึ่งเป็นสายพันธุ์เดียวกันนะครับ แต่คนละสีนะครับ โดยสามทั้งสายพันธุ์นี้สามารถเลี้ยงรวมกันได้นะครับ ก็จะได้ลูกที่มีหลากสายหลากหลายสีสันนะครับ นี่ อย่างนี้ครับ รุ่นนี้นะครับแยกเพศเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็แข็งแรงพร้อมที่จะเดินทางนะครับ รองพื้นด้วยฟางแบบนี้เลยนะครับพร้อมเดินทางนะฮะ นี่เป็นสีสเปซนี่สีดำนะครับผม อันนี้สีดำนะครับ นี่สีสเปซนะครับ อันนี้สีบลูนะครับผม นี่ก็บลูนะครับ เป็นไงครับน่ารักกันไหมครับผม มาดูกล่องต่อมานะครับก็จะเป็นอีกสองสายพันธุ์นะครับก็คือไก่ไข่บาร์พลีมัทร็อคนะครับแล้วก็ไก่ไข่โรดขาวนะครับหรือเราเรียกว่าไก่ไข่โรดแอนด์ไวท์นะฮะ โดยสองสายพันธุ์นี้นะครับจะมีความแตกต่างตรงที่ว่าไก่ไข่บาร์พลีมัทร็อคจะเป็นขนลายขาวดำนะฮะ นี่ เป็นไงครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสีขาวล้วนนะฮะสายพันธุ์นี้นะครับจะเป็นไก่กึ่งไข่กึ่งเนื้อนะครับแล้วก็ให้ไข่ไวนะฮะ โดยบาร์พลีมัทร็อคนะครับก็จะเป็นไก่ที่มีลายสวยนะครับแล้วก็จะมีความโดดเด่นแต่ไกลนะฮะ ส่วนรสขาวนะครับก็จะเป็นไก่ที่เชื่องเป็นมิตรนะครับผมแล้วให้ไข่ฟองสีน้ำตาลแดงสดนะครับ นี่เป็นไงครับ เรามาดูกล่องมาต่อมานะครับก็จะเป็น ไก่ไข่บาร์พลีมัทร็อคแล้วก็ไก่โปแลนด์นะครับ นี่โดยไก่โปแลนด์นะครับจะมีลักษณะเด่นอยู่ที่คือมีจุกอยู่ที่หัวนะครับแล้วก็มีขนอยู่สองแบบด้วยกันก็คือขนเรียบและขนย้อนกลับนะครับ โดยโปแลนด์นะครับจะมีขนหลากหลายสีสันนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนสีขาวล้วนนะครับแล้วก็สีตุ่มตัวสีดำแต่หัวสีขาว หรือสีกระขาวดำทั้งตัวแบบนี้นะครับนี่ เป็นสายพันธุ์หนึ่งก็จะเป็นบาร์พลีมัทร็อคนะครับก็ขนลายขาวสลับดำนะครับสองสายพันธุ์นี้นะครับก็จะมีความแตกต่างก็คือว่าไก่บาร์พลีมัทร็อคเนี่ยจะเป็นโครงสร้างใหญ่ ส่วนโปแลนด์เนี่ยจะเป็นไก่กึ่งสวยงามแล้วก็รูปร่างไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่นะครับและที่สำคัญให้ไข่ดกเหมือนไก่ไข่ด้วยนะครับนี่เราก็สามารถเลี้ยงแบบนี้รวมกันได้นะครับโดยโปแลนด์เนี่ยเราก็สามารถนำไข่มาเพื่อบริโภคได้เช่นเดียวกันนะฮะ นี่ มีขนเรียบนะครับ รองพื้นด้วยฟางนะครับพร้อมเดินทางไปทั่วประเทศนะครับผม มาดูชุดต่อมานะครับชุดนี้นะครับก็จะมีไก่ไข่ออสตราลอปสีบลูแล้วก็ออสีดำแล้วก็ไก่โปแลนด์แล้วก็โคโรเชนชักเชกนะครับมีทั้งหมดสี่สายพันธุ์ด้วยกันนะฮะ นี่ดูสีบลูนะครับจะเด่นกับเพื่อนเลยนะครับนี่ แล้วก็จะมีสีดำนะครับผมแล้วก็มี โคโรเชนชักเชกนะครับที่มีสร้อยคอสีลาเวนเดอร์แบบนี้นะฮะ เป็นไงครับแล้วก็มีไก่โปแลนด์ที่มีจุกบนหัวนะฮะ นี่รุ่นเดียวกันนะครับสามารถเลี้ยงรวมกันได้นะครับ นี่เมื่อโตไปแล้วนะครับ เราก็สามารถแยกแต่ละสายพันธุ์เพื่อขยายพันธุ์ต่อไปได้นะฮะ นี่ พร้อมเดินทางแล้วน้องไก่แข็งแรงมากเลยนะครับ การเลี้ยงไก่นะครับไม่ยากนะครับ ขอแค่ใส่ใจเรื่องของการจัดการน้ำและอาหารนะครับ ก็สามารถเลี้ยงรอดนะครับผม เดี๋ยวมาดูกล่องสุดท้ายกันนะครับ ก็จะเป็นรุ่นโตนะครับ ก็คือไก่ไข่โรสแอนด์เรดนะฮะ นี่เป็นไงครับ เป็นขนสีน้ำตาลแดงสดแบบนี้เลยนะฮะ โดยสายพันธุ์นี้นะครับ ก็เลี้ยงไม่ยากนะครับ ให้ไข่ ฟองโตด้วยนะฮะ นี่เป็นไงครับ โดยชุดนี้นะครับจะมีสอง อ่า ตัวเมียสองนะครับ ผู้หนึ่งนะครับ นี่ก็สามารถเลี้ยงแค่นี้นะครับ เพื่อขยายพันธุ์ได้นะครับผม สองตัวนี้นะครับก็สามารถขยายพันธุ์ได้ลูกเป็นหลักร้อยร้อยตัวเลยนะครับ ภายในหนึ่งปีนะฮะ นี่เป็นครับ นี่ตัวผู้นะครับ ส่วนนี้คือตัวเมียนะครับ ดูลักษณะของขนครับ สีน้ำตาลแดงสดเลยนะฮะ นี่ครับ กับสายพันธุ์ไก่ไข่โรสแลนด์เรดนะครับ ไก่ไข่ขนสีน้ำตาลแดงให้ไข่ฟองใหญ่นะครับ แล้วก็ไก่ไข่โรสแลนด์ไวท์นะครับ หรือเรียกว่าไก่ไข่โรสขาวนะฮะ เป็นขนสีขาวแต่ให้ไข่ฟองสีน้ำตาลแดงสดนะครับ แล้วไก่ไข่บาร์พลีมัทร็อคนะครับ ขนลายขาวดำสลับกันนะครับ นี่โครงสร้างใหญ่แล้วก็สวยโดดเด่นนะครับ แล้วก็ไก่ไข่ออสตราลอปสีบลูนะครับ ก็มาจากออสเตรเลีย โดยมีน้ำหนักอ้วนกลม แล้วก็มีขนสีบลู นอกจากสีบลูแล้วก็มีสีดำล้วนหรือเราเรียกว่า Black Australorp นะครับ นี่ให้ไข่ดกมีลักษณะเด่นเหมือนสีบลูนะครับ และมีอีกสีหนึ่งนะครับ ก็คือสีสเปรดนะครับ นี่มันก็จะมีจุด paint บนลำตัวนะครับ ทำให้มีลักษณะของความโดดเด่น แล้วก็มีโทนสว่างด้วยนะครับ แล้วก็มีไก่ไข่โคโรชักเช็คครับ จะเป็นไก่ที่มีโครงสร้างใหญ่ที่สุดนะครับ โดยลักษณะเด่นของเขาคือลำตัวสีขาว แล้วสร้อยคอสีลาเวนเดอร์นะครับ และสายพันธุ์สุดท้ายไก่โปแลนด์ที่มีขนแล่และขนย้อนกลับ ขนหลากสีสัน แล้วก็มีความสวยงามนะครับ แถมที่สำคัญคือไข่ดกด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ